เรื่องเล่าลึกลับเกี่ยวกับเสือสมิงเสือเป็นสัตว์ที่น่ากลัวสำหรับพลานและชาวบ้านทั่วไปแม้ว่าป่าในปัจจุบันจะได้ลดน้อยถอยลงไปมากแต่ก็ยังมีข่าวเรื่องเสือออกมาจากป่าอยู่บ่อยๆเมื่อช่วงสิบกว่าปีที่แล้วพลานกับพากันเลิอกอาชีพลลาสัตว์ไปหมดไม่ได้จับปืนมานานจุดแถบจะลืมเลือน ป่าก็ไม่มีโอกาสได้เข้าไปเหยียบย่าเหมือนแต่เกา่าพื้นป่าก่าดมสมบูรณ์นาะทึบเขียวชอุ่มมากขึ้นจากวันเวลาที่พื้นป่านั้นเปลี่ยนเป็นเขตอนุรักษ์แต่ก็ยังมีคนเข้าไปลักลอบล่าสัตว์ป่าอยู่บ่อยๆความเชื่อเรื่องอาถรรพ์และเรื่องลึกลับต่างๆก็เริ่มจางหายไปจากชาวบ้านจนมีข่าวว่ามีคนที่แอบเข้าไปล่าสัตว์ในปา่าถูกเสือฆ่าตาย และมีคนได้รับบาดเจ็บและหนีรอดมาได้ที่ตายอยู่ในป่านั้นสองคนหัวหน้าโชดที่เป็นเจ้าหน้าที่กับลูกน้องอีกสองคนได้รับแจ้งเรื่องเสือจากผู้ใหญ่เขา้าก็รีบเดินทางมาที่หมู่บ้านทันทีเพื่อหาหือรเรื่องจะจัดการกับเสือ,อยังไงเพราะลองมันได้กินเนื้อคนเข้าไปแล้วนั่นจะทำให้มันมาดักล่าคนไปกินอีกเป็นแน่ในหมู่บ้านนั้นมีพลานเกา่าที่มีฝีมือมากอยู่คนหนึ่ง มีชื่อว่าพลานสนผู้ใหญ่บ้านจึงให้เด็กไปตามพลานสนมาพบตัวพลานสนนั้นแกมีอายุปาเข้าไปเจปีแล้วแต่ก็ยังดูแข็งแรงกระฉับกระเฉงไม่ต่างกับนุนม่มๆแม้ฝีมือการใช้อาวุธจะลดน้อยถอยลงไปตามกาลเวลาเมื่อพลานสนมาถึงก็ได้พูดคุยปรึกษากันทั้งผู้ใหญ่บ้านและกลุ่มของหัวหน้าชน หลานสนออกอาการตื่นเต้นไม่ใช่น้อยเพราะล้างลาจากพื้นป่ามานานจะได้มีโอกาสได้เข้าไปอีกครั้งเพราะผ่านสนนั้นลู่เรื่องของเสือนั่นเป็นอย่างดีหลังแยกย้ายกันไปจัดเตรียมข้าวของเข,ขึ้นไม้เขึ้นมือกันเรียบร้อยหลานสนก็กลับมาพร้อมกับปืนแก๊บเก่าๆที่ดูเหมือนจะผ่านการใช้งานมาอย่างโชกโชนพร้อมกับยามใบเก่าๆที่มักจะเห็นแกสะพายไว้ตลอดเวลา แกกระพากลุ่มของหัวหน้าโชดที่มีปืนเพียงกระบอกเดียวเท่านั้นเดินเท้าเข้าป่าไปตามทางที่แกพอจะจำได้เลาะหาเส้นทางที่ผู้ใหญ่ได้บอกเอาไว้ตามคำบอกเล่าของผู้ที่หลอดชีวิตมาได้หลานสนได้บอกกับหัวหน้าโชดและชี้ให้ดูทางนั้นแต่กลับไม่ไปตามเส้นทางที่บอกด้วยความแปลกใจหัวหน้าโชดก็เลยถามพลานสนแกกระบอกว่าเสือที่ได้กินคนเข้าไปแล้วนั้น มันอาจจะไม่ใช่เสือธรรมดาอีกต่อไปอาจจะกลายเป็นเสือสมิงตามความเชื่อโบราณแต่ด้านหัวหน้าโฉดกับลูกน้องกลับไม่เชื่อเรื่องเลี้ยวไหลที่พลานสนนั้นบอกจึงพยายามจะพูดโต้แย้งไปต่างๆนานาจนพลานสนต้องเล่าเรื่องบางอย่างให้ฟังว่าตนเองนั้นมีเพื่อนที่เป็นพลานด้วยกันอยู่สมัยก่อนมีชื่อว่าพลานทัพมีความเก่งกาเรื่องวิชาอาคม เพราะเคยบวทเรียนมาแล้วหลายพรรษาช่วงสมัยที่เข้าป่าด้วยกันนั้นพลานทับเคยช่วยชีวิตตนมาแล้วหลายครั้งครั้งที่จำได้ติดตาตอนเข้าไปล่าหมูป่าหลังจากที่ยิงหมูป่ากันตายจูจ่ๆเสือก็พุ่งพลวดออกมาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวไม่รู้ว่ามันตามหมูป่ามาหรือไม่ตนจึงทิ้งปืนแล้วรีบปีนขึ้นต้นไม้ที่อยู่ใกล้ที่สุดด้วยความตอกใจมองหาพานทัพ กับเห็นยืนนิ่งประจันหน้ากับเสือนั่นอย่างไม่เกงรงกรรลัวตนก็รีบร้องบอกให้พรานทัพนั้นรีบปีนขึ้นมาบนต้นไม้แต่พรานทัพกับทำในสิ่งที่ไม่คาดคิดพริบตาเดียวที่พรานทัพบ,บนพื้นพังพื้นพัพพอยู่ล่างก็กลับกลายเป็นเสือโครงลายพาดก่อนไปต่อหน้าต่อตาทันทีกระโจนเข้าฟัดกับเสือตัวนั้นจนฝุ่นตลบคาคลุ้งไปทั่วเพียงขู่เดียวเจ้าเสือนั่นก็รีบกระโจนหนีไปได้ พอสู่กับเสือในล่างของพลานทัพไม่ได้ตัวพลานทัพจึงได้กลายล่างขับมาเป็นคนอีกครั้งยืนล้องเรียกตนที่นั่งตัวสั่นอยู่บนต้นไม้ให้รีบลงไปด้านล่างแต่ตนนั้นกลัวไม่กล้าจะลงไปเมื่อพูดคุยกันอยู่สักพักจึงได้ยอมลงไปจากต้นไม้พลานทัพก็ได้เล่าเรื่องที่ตนเองนั้นกลายเป็นเสือไห่ฟังว่าได้ไปลำเลียนวิชาเสือสมิง มาในช่วงที่ยังบวชเรียนอยู่กะว,ว่าจะเอาไว้ป้องกันตัวมื่เกิดมีภัยขึ้นมาหลังจากเหตุการณ์วันนั้นมาก็พากันเลิกล่าสัตว์หลังจากที่มีการสั่งห้ามจากทางการพลานทัพเลยขอหลบซ่อนตัวใช้ชีวิตอยู่ในป่าใครที่แอบเข้ามาล่าสัตว์ก็มักจะเจอกับเสือที่ไล่ตะเพื่อนออกไปทันทีชาวบ้านลุ่นหลังๆอาจจะไม่มีใครได้รู้จักกับพลานทัพแล้ว หรือที่รู้ก็คงคิดว่าตายไปแล้วแต่ตัวของพลานสนนั้นเป็นเพื่อนกับพลานทัพและรู้ดีว่าพลานทัพเป็นเสือตัวที่ชาวบ้านนั้นเห็นที่แย่ไปกว่านั้นก็คือพลานทัพได้กินคนเข้าไปแล้วอาจจะกลายเป็นเสือสมิงเต็มตัวไม่ว่าหน้าไหนคงได้กลายเป็นเหยื่อกันหมดแต่พลานทัพเคยบอกถึงวิธีฆ่าเสือสมิงเอาไว้กับตนหากว่าวันหนึ่ง แกต้องกลายเป็นเสือสมิงไปจริงๆเลยได้มอบมีดหมอและลูกตะกัวลงอาคมไว้ให้กับตนจำนวนหนึ่งที่ตนนั้นใส่ยามสะพายไว้ตลอดเวลากลุ่มของหัวหน้าโชดก็ได้ถอฟังฟังไว้แบบไม่อยากจะขัดทั้งหมดมาหยุดพักค้างแหลมอยู่กลางป่าห่างจากจุดที่เสือฆ่าคนตายไปอีกด้านเพราะพลานสนรู้ดีว่าพลานทัพมาอาศัยอยู่ในทำบริเวณแถบนี้ แต่สภาพป่านั้นเปลี่ยนแปลงไปมากจนแทบจะจำไม่ได้เลยมองหาปากทางเข้าถ้ำไม่เจอแกจัดการมัดหางไว้บนต้นไม้สองต้นใกล้กันเชื่อว่าเสือน่าจะรู้ตัวแล้วว่าได้มีคนบุกลุกเข้ามาในถิ่นของตนแล้วก็สั่งให้ทุกคนนั้นหลีบพินขึ้นไปอยู่บนนา่งห้างห้ามลงไปเด็ดขาดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหัวหน้าโชดอยู่กับลูกน้องสองคนส่วนอีกคนนั้นอยู่กับพรานสน ดูทุกคนไม่ค่อยจะเชื่อใจพรานสนมากนักแต่แกไม่อยากจะพูดมากก็ได้แต่นั่งเงียบๆสังเกตการไปเรื่อยๆตกค่ำโหนาโชดกับลูกน้องดูจะวาดระแวงตลอดเวลาอาจจะเป็นเพราะบรรยากาศและเสียงที่แปลกๆที่เกิดขึ้นในป่านิยามคำ่ำคืนฟังดูแล้วมันดูร้อนๆอ,อย่างไงพี่คนเลยไม่มีการพูดคุยใดๆกันเกิดขึ้นขณะที่ความเงียบปกคมก็มีบางอย่าง วิ่งฝ่าความมืดเข้ามาทางนั่งห้างทุกคนนั้นพากันมองเป็นตาเดียวกันหมดเพราะสิ่งที่วิ่งเข้ามานั้นเป็นชายแก่ที่ดูเหมือนจะบาดเจ็บมาด้วยวิ่งมาฟบอยู่ใต้ห่างของหัวหน้าชดกับลูกน้องแม้จะมืดแต่ก็มองเห็นได้ลางๆว่าเป็นพลานทับเพื่อนรักพลานสนเลยส่งเสียงร้องทักไปก่อนไอ้ทับนั่นเองใช่ไหมชายแก่นั่นชมเลืองมองขึ้นมาที่นั่งห่างของพลานสน ด้วยสายตาขวางขวางแต่ไม่ตอบอะไรแม้จะดูแก่ไปมากแต่พลานสนยังจำได้อย่างแม่นยำหัวหน้าโชดก็ร้องถามขึ้นมาบ้างว่าเป็นอะไรมาเลอครับลุงหนีอะไรมาครับเสียงตอบแบบแผ่วว่าหนีเสือมาทุกคนสะดุ้งเฮือกยกเว้นพลานสนหัวหน้าโชดรีบบอกให้ปี้นขึ้นมาบนหนัางห้างแต่ชายแก่กลับบอกว่าเสือนั่นมันหนีไปแล้ว ชั้นปืนขึ้นไปไม่ไวหวหรอกหัวหน้าชดส่งปืนให้ลูกน้องแล้วลุกปวดปีนลงไปด้านล่างทันทีพลานสนทำท่า,ทาจะร้องห้ามแต่ก็ไม่ทันหัวหน้าชดกระโดดตุบลงไปอยู่ที่พื้นแล้วพลานสนยกปืนขึ้นร้องเสียงลั่นอย่านะเองไอ้ทัพหัวหน้าชดไม่สนใจเสียงของพลานสนร้องบอกลูกน้องให้ลงมาช่วยกันทำแผลให้กับพลานทัพ ลานสนทำท่าสายหัวเบาๆได้แต่จับปืนเล็งไปที่พรานทัพแบบไม่วางสายตาเพราะคงทำได้เพียงเท่านั้นนั่งนิ่งมองทั้งหัวหน้าและลูกน้องทำแผลให้กับพรานทัพแต่จู่ๆทั้งคู่ก็ต้องพังะาง,งาท้องเพราะล่างของพรานทัพกับกลายเปลี่ยนเป็นเสือลายผาดกอนตะปบปลูกน้องกัดคอกระชากเลือดพุงทะลักไม่ทันจะได้ร้องก็ชัก ตกขาดใจตายทันทีพากันร้องเสียงลั่นหัวหน้าโชดถึงกับเข่าอ่อนสุดลงกับพื้นจนเสียงปืนดังสนั่นขึ้นบังลูกตะกวัวคมสามสี่เม็ดที่บรรจุลงในลำกล้องของปืนกับพวงเข่าใส่ล่างเสือลายผาดก่อนก่อนที่มันจะสะดุ้งสุดตัวเหมือนโดนน้ำร้อนลวกรีบกระโจนหนีไปทันที ปล่อยให้หัวหน้าชวดนั้นกระเสือกระสนรีบปีนกลับขึ้นมาบนนั่งห้างขณะที่แกก็กำลังอัดดินปืนกอกลูกตะกัวจนเสร็จเห็นหัวหน้าชวดนั่งตัวสัน่นหนึ่งเงียบไม่พูดไม่ช้ามองล่างไร้วิญญาณของลูกน้องที่นอนตายอยู่ด้านล่างไม่มีเสียงพูดจาใดๆกันอีกจนกระทั่งลูกเช้าพลานสนก็บอกให้หาทำนั่นให้เจอก่อนพลานทัพ ต้องหนีไปซ่อนอยู่ในถ้ำนั่นแน่หากันอยู่สักพักก็พบรอยเลือดหยดเป็นทางหายเข้าไปในพุ่มไม้พอแหวกเข้าไปดูก็พบกับปากทางเข้าถ้ำที่ถูกปกคลุมไปด้วยพุ่มไม้เตี่ยๆจนมองไม่เห็นมีร่างของพลานทัพนอนตายจมกองเลือดอยู่มีบาดแผลที่เกิดจากลูกกระสุนลงอาคมของตนเป็นรูอยู่สามสี่รูตามร่างกาย สภาพนั้นทำให้หัวหน้าชดกับลูกน้องพูดอะไรไม่ออกเพราะล่างของพลานทับส่วนบนนั้นไม่ต่างกับคนทั่วไปแต่ว่ามีรายเกิดขึ้นไม่ต่างกับเสือส่วนด้านล่างนั้นยังกลายเป็นเสืออยู่ครึ่งตัวเมื่อพบว่วเสือสมิงนั่นได้ตายแล้วจึงได้พากันย้อนกลับมาที่นั่งฮ้างเพื่อทำแคล่ลางเอาศพของลูกน้องกับเขาหมู่บ้าน ไม่มีใครฐานไทยอะไรกับพลานสนอีกจนถึงหมู่บ้านพลานสนก็แยกตัวไปทันทีหัวหน้าโชดกับลูกน้องคงจะเข้าใจอะไรมากยิ่งขึ้นและจดจำเรื่องที่เกิดขึ้นไปตลอดชีวิตไว้พบกันใหม่ <laughs>